ตามภารกิจไปนะครับ เข้าป่ากล้วย มุดไปทำอะไร อีกหลังหนึ่งนะครับ ได้บ่เนาะ ถูกไหม
ถูก
บ่ หนึ่งตัวบ่
หนึ่งตัว
โอ้ หมาน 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 ตัวใหญ่บ่
นี่ ตัวเล็ก
สงสัยเราได้ปล่อยด้วยบัดนี้
มีเล็กกว่านั้น พอดีปิ้ง
เอี่ยนครับ มาเบิ่งกันนะ นะครับพี่น้อง ถืกครับตัวหนึ่ง ดีใจว่าซั่น
นี่คือเอี่ยน
นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ
เนียน
เบิ่งบ่เห็น เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับเนี่ย นี่ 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 นี่
เถาะ เห็นจะให้กระเบิ่งกัน
นี่ละ มันละลอยไปเลย
มันตายแล้วบ่
ยังมีตาย แย่ เดี๋ยวไปเทาะไอ้ใดคุ ใส่คุครับผม นี่พี่น้อง พี่น้อง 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 พี่น้อง
ไหว
ได้ทันอยู่บ่น้อ นี่ครับ นี่ครับ เอาใส่ ใส่ นี่ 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 นี่พี่น้องเบิ่งนี่ครับ โอเค
ไหว
ปลาไหลครับ ปลาไหล ตัวใหญ่อยู่ ได้แล้วครับ แนวกินเช้าครับ ปลาไหล ปิ้งก็อร่อย อ่อมปลาไหลก็อร่อย เดี๋ยวมาเก็บผัก ไปเก็บอ่อมปลาเยี่ยน